I love them! I love them! I love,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  I love them!
Standard for player who have not played Resident Evil 4 สองพันห้า โหมดยากสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วอ่า
กูกด normal ยังยากเลยบอกเลย
He sure is taking his time. Did he fall in?
ตกส้วมเปล่า
Maybe you better go and take a look.
เฮ้ยระเบิด
ผมไม่แล้วครับผมมีระเบิด
เฮ้ยไอ้บ้านนอกลูกสาวมึงมีผัวยัง
<laughs>
No fucking way.
No fucking way. เอ็กซ์ ดี ไอ้วันนี้เชฟว่าอันนี้เกมภาคนี้มันเหมือนเชฟว่าเลย อ่า เฮ้ยไอ้เย็นตับ อุ้ยเย็ดเคเฮ้ยควงไปบี เฮ้ยอย่ากายล่างไม่อนุญาต
คุมกำเนิดมัน
กำลังจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดซะก่อนไอ้เหี้ยซองควงมันจูดสองนัดบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย ชาวบ้านพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยเหรอวะกรีมฮวดนั้นเดสกา
ยากเลย
You gotta be kidding me เสียบมาเรียน อ่ะ
คือเก้าพันสองร้อย
ไอ้เหี้ยระเบิดลงรู โอเคดมมีแทงสองทีก็ตายละอ่ะตอนนี้กูสบายละหัวหน้ามึงตายละ What the fuck ไอ้วัวเฮียนี่แม่ง เขาเรียกผมว่าเออ โอ้จับกูเก่งเหลือเกิน มึงจับกูอีกแล้ว ขอบคุณครับเอดา
La campana.
เรากลับบ้านนะอะไรวะตอนกูเล่น demo รอบแรกกูไม่ตายเลยแต่ทำไมกูเล่นเกมเต็มแล้วกูตายถึงสองรอบวะ ว่าไงเชฟว่า พี่พี่ทำไมพี่ไม่จัดของให้ดีนะครับ อ้าว อ๋ออ๋อนึกว่ากลายเป็นสร้อยเหม็น
เฮ้ยเชี่ยกูเจอสิ่งมหัศจรรย์เกมนี้แหละเล่นมันตั้งนานเพิ่งเจอไอ้เหี้ยไม้ลอยได้ไอ้สัตว์ side quest ตรงไหนอะ
ตรงอุ้ย
แมนดาเลียนเหรอ
ระเบิดไอ้สัตว์เกือบโดนระเบิดแล้วกูไอ้เหี้ย
เฮีย what the dog doing หวางอุ้ยแปลงร่างโชว์ด้วยไอ้เหี้ย
เฮนชิมไอ้เหี้ยลีออนหรือสู้ลีออฟ
God damn.
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอไอคาวแมน
ทเวน
คาวแมนมนุษย์วัวแต่ไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรครับผมมีระเบิด เออ เฮ้ย kitchen knife หรือจะสู้ kitchen gun วะ
Ashley you in there
ตอนครับมีแววว่าจะได้เล่นภาคนี้แทนภาคสี่ original วะอืมที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยไม่คุ้นเลยเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างแต่ก็ดีแล้วล่ะอย่าเลยไอ้เหี้ย
Chapter End
อืม เริ่มไม่ใช่ละ layout คุ้นๆเว้ยมีป้ายบอกทางด้วยเว้ยทางยาวๆแบบแคบๆแบบนี้ไอ้
อะไร
พี ที เอส ดี
บอกว่าจะได้เจอก้อนหินก้อนนั้นใช่ไหมก้อนหินสิ้นใจ
มันใช่อ่ะมีก้อนหินป่าวะไม่มีเนาะ นั่นไงโอ้ย What the fuck ไม่มีก้อนหินแต่มีระเบิดว่ะผมไม่พี่น้องครับผมมีระเบิดลาลาโก้เล็กไอ้เหี้ยเกือบอ่านว่าโลโก้อะไรสัตว์เอ้ยนั่นใช่หรือไม่ใช่จริงๆด้วยผมไม่พี่น้องครับผมมีระเบิด
อีซัส
เหี้ยละ อันนั้นเดสไตล์ละ ไว้ติดไอเฟรมไว้ อ้อชิบหายละ อุ้ยโอ้โห อุ้ยกูรอด
อะไรนะเมื่อกี้ achievement เมื่อกี้กูเหมือนกูได้ achievement อะไรสักอย่างอะไรอะ talk about near death experience ไอ้เหี้ยยิงปืนใกล้ๆเอสลี่ตอนโดนตอนโดนยกอะ
เฮีย ไอ้เหี้ยทุบมันก็ทุบจังเลยเหี้ยมาออกมาคุยกับกูด้วยลูกปืนมา เอ้ยลุยส์เปลี่ยนไปเว้ยลุยส์ถือขวานด้วยเว้ย เปิดมาเอ้ยเจอทางลงโห มึงโดนอย่างนี้เลยเหรอวะ
That hurts, you know?
It seemed like you really wanted to talk.
How observant, senor. Now, uh, say, uh,
You okay?
you got a smoke?
Yeah.
มีบุหรี่ไหม
You know, those things will kill you.
Oh, well, maybe just some timing then,
ทำไม นี่มันทำให้มึงตายได้นะ โอ้
Joder, not this guy!
ไม่ใช่ไอ้นี่
Who are you?
เอ้ยมึงเป็นใคร อเล็กเมสัน
Yeah, stop right there!
Who you people อาชีตรงนี้เลยเหรอวะ อ้าว
Oh, what the fuck?
Oh what the fuck
Hey, stop it.
เอ้ยหยุดด้วย
I can see you're thinking.
รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่
Bet you've been in spots like this before. I guess you're here looking for someone.
ถ้าให้เดาคงมาตามหาใครสักคนใช่ไหม
One more guess. Maybe some missing senorita?
พี่ชนิดรู้ดีอย่าง วะ
Young girl? Talk. Now.
Saw some men dragging someone to the old church. Hanging with you,
เฮ้ย
not healthy.
ไอ้เหี้ยหอบดอก
อย่าเก้
แล้วกู save ได้หรือยัง
ไอ้สองคนนี้แม่งเท่ดีวะ
อืม
สองคนนี้แม่งเท่ดีวะ
อืม
ลีออนเจอกับลีออนอะ
Separate Way น่าจะเสีย ตังค์
Hey, we're not done here!
เอ้ยยังคุยไม่จบนะเว้ย
ถ้า Mercenary ฟรี
Later, amigo.
เอ้ยเจอกันนะอามิโก
อาโมโก
อามองกูส
Shit, they took my gear.
แม่งเอ้ยมันเอาของกูไป
อืมเมื่อกี้แม่งน่าเตะจริง
แล้วแล้วมีเปิด inventory ให้กูดูด้วยนะ
<laughs> หายหมดเลย
Yes ตูด นี่ได้ของคืนแล้ว เฮ้ย ใครน่ะ คุ้นคุ้น
Over here, stranger.
Over here stranger
Who's that?
ใครวะเนี่ย
แม่งยืนรออยู่หน้าประตูด้วยนะ
เออกูตกใจหมดเลย What the fuck Eliminate all the rest ไอ้เหี้ยยิงหนู
Try that on for size.
อ่ะกูอัพเต็มเลยมีดนะดูดูบาลิตี้เนี่ย
Got a selection of good things on sale.
On sale stranger
Come back anytime.
Come back anytime โอ้โห ยิงพ่อค้าไม่ได้ อืมแล้วถ้าไอ้นี่ล่ะ สิ้นเปลืองเหมือนเดิม ลุงลุงมีปืนขายไหม มี จะเอาแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา เอาอย่างดีมาเลย แบบสั้นหรือแบบยาว สั้นก็ได้ อัดแก๊สหรืออัดลม อัดลม เอาลูกโม่หรือ magazine magazine อะดำด้านหรือดำเงา ดำด้าน รอแป๊บ เออ หมด เอ้าแล้วเหลือแบบไหนมาเนี่ยลุง หมดทุกแบบ เอ้าไอ้เฮียเอ้ยเราจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย มันเสียเวลาคนจะ speedrun เข้าใจไหม มันจะล็อกเฮียเรื่องหนา เฮ้ย เฮ้ยเฮีย ดังนี้เลย เฮ้ย โอ้โห ไอสัตว์ นี่มันวอร์ดักควายนี่หว่า
<chuckles> ไฟเหม็น
ใครสตาร์ทเครื่องแถวนี้ ชิบหายเฮ้ย ไม่ ไม่ ออก เร็วๆ นั่นน่ะม้าน่ะพ่อมึงม้าน่ะ ผมเป็นน้องครับ ผมมีระเบิด โอ้ What the fuck แล้วใครมันเอากับดักหมีมาวางไว้รอบบ้านวะเนี่ยเหี้ยกลัวโจรขึ้นบ้านเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนขี้อยู่จริงด้วย
<chuckles> คนขี้ <chuckles> อยู่ที่เดิมเลย คนกำลังขี้อยู่อย่ากวน
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเหี้ยแล้วทำไมมึงขี้ไปล็อกประตูทำไมว่ามึงอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยเลยขี้ไปล็อกประตู
<chuckles> ที่ว่ามึงไปขี้ที่โรงเรียนแล้วเพื่อนมาตาม แล้วเราก็เฮ้ยกูขี้อยู่
นี่ได้กุญแจมาแล้ว อ่ะเขาก็ซีเลยเหรอเฮ้ยโอ้โหพ่อมึงมา ไอ้เจ้าของบ้านมา
อุ๊ย
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยถีบโคตรแรงเอด้า ช่วยด้วยเอด้า
Your blood has accepted the gift.
เอด้ามาช่วยแล้วได้เห็นทั้งได้เห็นแทบเกือบทั้งตัวเอด้าเลย
โอ้โห โอ้โหปืนสไปเดอร์แมนยังอยู่อ่ะเอายิงหมวกหลุนเลยเหี้ย
เฮ้ยดูดูสไปเดอร์แมน
ปืนสไปเดอร์แมนยิงหมวกหลุนเลย เฮ้ยเอด้าคนนี้ไม่ใส่กระโปรงเว้ยแต่ชุดเท่นะกูชอบรู้สึกว่าชุดเดรสมันมันเวอร์ไปหน่อยอ่ะคนเหี้ยอะไรออกภารกิจโดยใส่ชุดเดรส
โอ้กี่เผาออกจะแซ่บ